สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกแล้ว มื้อนี้พ้อกับคุณเดือนพาเลาะ บ่ได้เลาะไปไส บ่ได้เลาะไปไส ฝนตก ฝนตก สิพามานั่งกินข้าวพี่น้อง ถือในมือนี่ก็ยอดมะกอกเพิ่นว่าพี่น้อง เอามากินกับป่นเพิ่นว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นป่นปลา ป่นปลาดุกแบบแห้งๆ พี่น้อง ป่นแห้งๆ บ้านเฮาเนาะ นี่ล่ะกับยอดมะกอกเพิ่นว่ามีหลายอย่างเด้อมื้อนี้พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแจ่วบองที่เฮาเฮ็ดเองเนาะ นี่มาเด้อ ไผสิกินนำกัน แล้วก็มีย่างไก่ ย่างไก่ นี่ไก่ซื้อเพิ่นมา บ่ได้เฮ็ดเองดอก แต่ก็มีผักลวก มะเขือต้มกับถั่วต้มเพิ่นว่าพี่น้อง มา บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง ที่สำคัญพี่น้อง ข้าวเหนียว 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 มาแซ่บๆ นำกัน บ่เว้าหลายใหญ่ห่าง มากินนำกันพี่น้อง นี่ยอดบักกอก ซิกเนเจอร์เฮา ปลอดสารพี่น้อง เอากินพ่อใหญ่ กิน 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 ผู้ถากินข้าวกันจนถาเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย กินแซ่บๆ เบิ่ง อันนี้ก็บักเขือ ต้องคือข้าวเหนียวอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ยอดมะกอกพี่น้อง ส้มไปเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บเลย กินกับลาบเนื้อนี่ โอ้ย สุดยอดเลย กำลังอ่อนๆ พอดีเลย ม่วนสิเลยพี่น้อง ก็ กำลังอ่อนพอดีเลย แซ่บเลย นี่ไก่ย่าง ไก่ย่างคือมันมาใหม่ 25 บาทพี่น้อง บ่ได้กินผู้เดียวเลยพี่น้อง กินสองคน บ้านๆ พี่น้อง ชีวิตบ้านๆ เฮานี่ล่ะ มะเขือ ถั่วต้ม ข้าวเหนียวผักมัน อาหารเช้าพี่น้อง กินแล้วสิได้เปิดร้านนะ ไม่มีหยังหลายหรอก บ่กินข้าวอ่างพี่น้องนี่ล่ะ อันนี้เป็นแจ่วบองพี่น้อง เดี๋ยวจูบคุยแจ่วบองให้เบิ่ง แซ่บเด้ แจ่วบองของเฮาแบบผัดสุกพี่น้องอะ แซ่บเนาะ กินกับผักใบบักกอกพวกนั้นนะ เรื่องมันที่แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย สมอำลำพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง มา มะเขือ มะเขือต้ม เน้นผักเน้นผัก ขอคือแซ่บผักคุณ ใบมะกอกนี่อีหลีพี่น้องแซ่บอีหลี สมไปเลย เมื่อไหร่ก็บ่กินหรอกมึง
กินแล้ว
แซ่บเรื่อง มันสมไปเลยดิ กินสองคน ชีวิตบ้านๆพี่น้องเอ้ยฝนก็ตกเขาจะหยุด ตกแต่เช้าคัก ตอนแรกว่าจะบ่ได้ขายของมื้อนี้ ฝนตกบ่เช้าว่าแต่แดดออก แจ่วป่นปลาแห้งพี่น้อง มา คำสุดท้าย ให้พี่ให้น้องเบิดทุกคนเด้อ เอาล่ะคุณเดือนพาเลาะก็จะขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของคุณเดือนเนาะมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดขนมมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังอ้างพี่น้องมากินข้าวอ้างพี่น้องนี่ล่ะเนาะ ไปจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ